สังข์ทอง ตอน เล่ห์กลอุบาย แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ท้าวยศวิมลก็ไม่มีทีท่าจะลืมพระมเหสีและลูกสังน้อยได้แม้สักวินาที ยังคงโศกเศร้า เสียพระทัย และรู้สึกผิดที่ตัดสินใจทอดทิ้งและขับไล่พระมเหสีและลูกน้อยออกไปจากเมือง
โถน้องหญิง โถโถโถลูกสังของพ่อ พ่อเสียใจจริงๆ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษจริงๆ ป่านเนี้ยลูกพ่อคงกำลังโตน่ารักน่าชังใช่ไหมเนี่ย ลูกพ่อ
โอ๊ยยังคงคล่ำครวญคล่ำครวญเสียจงเสียใจอะไรอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย นี่นี่นี่ สองตาน่ะ ควรมาแลดูฉันกับลูกสาวที่น่ารักน่าชังน่าเกลียด เอ้ยไม่ใช่ น่ารักน่าเอ็นดูสิ แหม เนี่ย ถ้าฉันไม่จัดการหาวิธีไล่มเหสีกับลูกสังหอยอะไรนั่นไปเนี่ย ป่านเนี้ย เด็กนั่นคงจะโต น่าเอ็นดู หน้าตาคงจะน่ารัก เฮ้ยไม่ใช่ หืมคงจะโต ไม่ใช่น้อยแล้ว นี่ ถ้าอย่างนั้นนะ เราสองคนก็คงจะเป็นหมาหัวเน่าโลงผูกกะละมังลวกกลัวเหม็นปลาร้าโอ๊ย ไม่มีใครเห็นหัวซะแล้วละมั้งเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่เพชฌฆาตที่สั่งไปจัดการสองแม่ลูกนั่นน่ะทำงานได้เรื่องไหมเนี่ย คิดแล้วก็กลุ้ม คิดแล้วกลุ้ม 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 อุทัยเทวี อุทัยเทวี พี่ขี่คังคากมาหาน้องแน่ อุ้ย เรียกบ่าวสเต็มยศเลย เรียกพี่ เอิญพี่ ว่า หัวก็พอค่ะ ว่าแต่แม่นางเป็นอะไรไปคะ เดินซ้าย เดินขวา เดินหน้า เดินหลัง เดินไปเดินมาหน้าเวียนหัว หรือลมมันเย็น นั่งไม่ได้ เจ็บริดซี่ เออ ให้บ่าวไปหายาให้ไหมคะ เออ หมอหลวงหมอหลวง ว้าย ไม่ใช่ยะ ริดฟงริดซี่อะไรกัน อายเขา หยุด พอ
ฉันว่าฉันจะให้พี่ขี่คังค่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ฮวก แอบไปสืบความหน่อยสิว่า ป่านเนี้ย สองแม่ลูกมเหสีกับลูกน้อยหอยสังน่ะมีชีวิตมีความเป็นอยู่ยังไงเป็นตายร้ายดีไปยังไงแล้ว อยู่ไกลแค่นั้นน่ะมีใครรู้เรื่องราวไหม
โอ้ย เยอะค่ะ เออเออเรื่องนั้น สนมเอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบ่าวไปสืบราชการลับให้ สนมต้องใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวนายยนริ้วรอยขึ้นแล้วจะไม่งาม
โอ๊ย ฉันกลุ้มจะแย่อยู่แล้ว จนป่านเนี้ยเสด็จพี่ก็ยังโศกเศร้าโศกาอาดูรไม่หาย ไม่สนใจจะแต่งต้องแต่งตั้งตำแหน่งมเหสีให้ฉันสักที นี่มันก็นานสองนานละ หากมเหสียังอยู่หากสองน้อยกลายเป็นคนขึ้นมาแล้วก็แล้วหาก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 
โอ้ เยอะจริงอะไรจริงโอ้ไม่ต้องห่วงเลยนะเพคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ยังมีคาถา อีฉันยังมีทีเด็ดเก็บไว้อยู่ หากเข้าตาจนเมื่อไหร่ ยังมีแม่หมอคาถาอาคมไว้ให้คอยเรียกใช้อยู่สบายหายห่วงค่ะ จะว่าไป ก่อนจะให้หมอผี เรามาให้ลูกผีเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอออีฉันหมายถึงลูกพี่ เออ ลูกของพี่เออเอออีฉันหมายถึงพระธิดานั่นแหละค่ะ พระธิดาหน้าตาออกจะสะสวย พูดจาฉอเราะฉะฉาน เรียกมาสอนยัดคำพูดเข้าปากหัดให้พูดออดอ้อนซะหน่อยอุ้ยแค่นี้พระบิดารับรองมีอะไรก็ยกให้ลูกสาวหมดแน่นอนค่ะ
ว้าว้าวพี่ฮวกแสนรู้ เออเออฉันหมายถึงพี่ฮวกเนี่ยก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ฟังดูเหมือนชมชิมิเพคะ
ชมสิจะชมอ้าว อย่าช้าไปสืบข่าวมาให้ไวให้ว่อง นี่ลูกนี่ลูกมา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 แม่จะบอกอะไร กระซิบกระซิบกระซิบกระซาบกระซิบกระซาบกระซิบกระซาบจุ๊บจุ๊บกระซิบกระซาบ
<coughs> อ้าวอ้าวอ้าวสองแม่ลูกคู่เนี้ยกระซิบกระซาบอะไร คุยเสียงดังๆพ่อไม่ได้ยิน เอ๊ะ หรือนินทาเรา
โอ้ยไม่มีอะไรเพคะ ตามนั้นจันทีโอเค โอเคค่ะเด็ดแม่ เอ๊ะ เสด็จพ่อหิวน้ำไหมคะเอ๊ะเอ๊ะลูกจันทีจะเอาน้ำมาให้เสวยให้เย็นชื่นใจ ได้ยินแล้วก็ให้ไว เอามาเผื่อฉันกับแม่ด้วยนะ อ้าวอ๋ออ๋อเจ้าค่ะ อะอะเสด็จพ่อทรงงานเหนื่อยไหมคะ มามะ ลูกจันทีนวดให้
ตัวแค่เนี้ยแรงดีจริงนะ
ทุบให้มันแรงๆสิพี่ ว่าแต่เสด็จพ่อคะ นี่ลูกก็แสนจะเสียดายที่เกิดมาเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก หากลูกเกิดเป็นเด็กชายคงได้ผ่อนแรงเสด็จพ่อดูแลบ้านเมืองทำงานนิดหน่อยแล้วก็ให้เสด็จพ่อยกบ้านเมืองให้ เอ้ยเสด็จพ่อจะได้เบาพระทัยจริงไหมคะ
เอ้ยยังไง
เออ ไหนๆลูกก็เป็นลูกหญิงก็คงไม่เหมาะกับงานบริหารบ้านเมืองงั้นเอางี้ดีไหมเพคะ เออแม่ว่าไงนะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อลูกขอ ขอ ขอทองสิบหีบ เพชรสิบกำปั่น แล้วที่สำคัญแม่สั่งมา แล้วก็แต่งตั้งแม่ของลูกขึ้นเป็นมเหสีสักทีจะได้หมดห่วงเอ้ยเอ้ยลูกหมายถึงเสด็จพ่อจะได้หมดทุกข์หมดโศกจะได้เลิกเศร้า เลิกคิดถึงมเหสีคนก่อนแล้วก็หอยสังกาลีบ้านกาลีเมืองสักที
ไหนไหนว่าไงนะ ใครสั่งใครสอนให้มาพูดจาแบบเนี้ยพูดแบบนี้กับพี่ชายเจ้าได้ยังไง
อ๋ออ๋อ ลูกผิดไปแล้วลูกขอโทษลูกขอโทษค่ะเสด็จพ่อ ว่าไป ลูกหญิงพูดก็ถูกนะเสด็จพี่ เลิกคิดถึงสองแม่ลูกที่ผิดมนุษย์มนานั่นสักที นี่ก็ผ่านไปหลายปีดีดักยังโศกาไม่หาย รู้เงี้ยฉันน่าจะจัดการให้เด็ดขาดไปเลย อุ๊ย คนอะไร คิดถึงแต่ลูกชายเนี่ยไม่เห็นหัวลูกสาวอยู่หรือไง
ไปไปคนกำลังอารมณ์ไม่ดียังพูดจาไม่น่ารักไม่น่าฟังอีกไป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 ออกไปไกลๆให้พ้นหน้าอย่ามาพูดจาไม่น่าฟังอีกรู้ไหม ลูกหญิงก็ด้วยทำตัวให้น่ารักอย่าไปฟังคำยุแย่ลูกทุกคนน่ะพ่อก็รักเท่าๆกันอย่าคิดริษยามันจะเผาใจเจ้าเปล่าๆ
ไปก็ได้ ไป ลูกหญิงออกมา
อย่าลืมกด subscribe ช่องทองดีโชว์ฮาด้วยนะครับ